สวัสดีครับ หลังจากได้ลิงก์ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ โอเค ถ้าเป็น Google Chrome นะครับ จะอยู่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ครับ กดแสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็แตกซิป แตกซิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเกิดโฟลเดอร์โฟลเดอร์นี้ครับ ตัวนี้รองรับตัว xprinter ทั้ง ห้าสิบแปด และ แปดสิบ นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ เราก็เลือก I agree แล้วก็ next ไปเรื่อยๆครับ ระบบจะถามว่าคุณต้องการติดตั้งเป็น Windows อะไรนะครับ ติดตั้งเป็น Windows สิบ นะครับ เป็น ยู เอส บี port ถ้าเราต่อ printer เอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเช็คพอร์ตขึ้นมาได้เลย อันนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับ คลิกตรงนี้คือ Set Default Printer ครับ Install ต่อได้เลยครับ เท่านี้ครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับ